เดี๋ยวผ่าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เม็ดเขาก็จะน้อยมากเลยนะคะ แทบไม่มีเม็ดนะ ไม่มีเม็ดเลยอะลูกเนี่ย บางลูกก็จะมีบ้าง เก็บส้มกันค่ะ วันนี้นะคะ จังก็จะเก็บส้มแบ่งเพื่อนนะคะ เพื่อนก็คือแม่อังนั่นเองค่ะ แม่อังที่ทำช่อง YouTube โทฮารุเจแปนนะคะ ก็แม่อังเห็นส้มที่บ้านอันจังนะคะ อยากกินนะ อยากลองชิมใช่ไหมแม่อัง <laughs> เห็นสีสวยๆนะ อยากลองชิมใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวอันจังจะเก็บแบ่งแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ ดูค่ะ สีส้มน่ากินมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะส้ม นี่ค่ะ ส้มสดๆเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ส้มฝากเพื่อนนะคะ ฝากแม่อังนะคะ ร่วง ส้มร่วง เผื่อใครอยากจะเห็นเนื้อข้างในส้มนะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผ่าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เม็ดเขาก็จะน้อยมากเลยนะคะ แทบไม่มีเม็ดนะ ไม่มีเม็ดเลยอะลูกเนี่ย บางลูกก็จะมีบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะจะไม่มีเมล็ดเลยนะคะ อันจังก็ไม่รู้ว่ามันเป็นส้มอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเจ้าของบ้านนะคะ บ้านเช่าอ่ะเขาปลูกเอาไว้ในสวนมาตั้งนานแล้วอะค่ะ อันจังมาเช่าเขาก็คือมีส้ม มีต้นส้มอันนี้อยู่แล้วอะเนาะ เนี่ยดูไม่มีเม็ดเลย ทำน้ำส้มคั้นค่ะ สดๆจากต้นจริงๆ อันจังก็จะคั้นแบบนี้แล้วก็แค่ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดๆนะ เพราะว่าส้มมันก็มีความหวานของเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลอะไรเลย เติมแค่เกลือลงไปตัดนะ ก็อร่อยแล้วอะค่ะ ออกจะเปรี้ยวๆหน่อย <laughs> จะมีรสชาติความเปรี้ยวด้วยนะ เสียดายเนื้อส้มนะคะ อันจังก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะ <laughs> ไฟเบอร์นะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำส้มคั้นสดๆจากต้นแล้วค่ะ นี่นะคะ อันจังก็แถมมะเขือพวงให้แม่อังด้วยนะ แบ่งๆกันไปกินนะคะ แม่อังเนาะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ เป็นมะเขือพวงรุ่นสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะหนาวน้ำค้างแข็งแล้วต้นเขาจะแห้งตายเนาะ ก็เลยเก็บมานะคะ มาแบ่งๆกับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ส้มนะ แม่อังอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ผิวเขาก็จะแบบเนี้ย คือส้ม <laughs> ไม่ได้ดูแลอะไรนะ ปลูกแบบธรรมชาติ ก็ลองชิมดูนะ ไม่รู้มันจะรสชาติดีขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่อันจังก็กินทุกปีมันก็เปรี้ยว เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเปรี้ยวๆนิดๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะอร่อยสำหรับคนที่ชอบรสนั้นนะ ผิวก็จะไม่ค่อยสวยนะ เหมือนแบบโดนน้ำค้างด้วยอะไรด้วยอะ เนี่ย มันจะมีแมลงด้วยนะ ใส่ให้เต็มกล่องเลยนะแม่อังนะ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมะเขือพวงโปะลงไปนะคะ เดี๋ยวอันจังก็จะแพ็คนะ แล้วก็ไปส่งค่ะ วันนี้นะคะอันจังก็ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของอันจังค่ะ สวัสดีค่ะ